จากเหตุการณ์การใช้น้ำนะฮะสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้พยายามที่จะสลายก็แล้วกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็สลายไม่ได้เขาก็สามารถไปยื่นจดหมายกันในตู้แดงได้นะครับแต่ว่าล่าสุดเองทางองค์การนักศึกษาแล้วก็สภานักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับมีการออกแถลงการออกมาประณามการกระทำดังกล่าวนะครับแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบอย่างรวดเร็วและก็จริงใจในการกระทำอันขัดต่อรัฐธรรมนูญและก็วิถีทางแห่งประชาธิปไตยทั้งข้อเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดปิดกั้นการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนเพราะการเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวและมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันอันนี้คือแถลงการขององค์การองค์การนักศึกษามทนะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องของตู้ไปรษณีย์สีแดงที่มีการจัดทำกิจกรรมกันเมื่อวานนี้นะคะหลายๆคนสงสัยว่าพอประกาศยุติการชุมนุมแล้วเนี่ยตู้ไปรษณีย์สีแดงหายไปไหนนะคะปรากฏว่าก็มีภาพแชร์ออกมาค่ะว่าถูกยกขึ้นรถกระบะของสน.ชนะสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะมีการยุติการชุมนุมพร้อมกันนี้นะคะทางตำรวจเนี่ยก็พอนำเอาตู้ไปรษณีย์สีแดงขึ้นรถกระบะของสน.ชนะสงครามแล้วก็ขับออกไปเลยจากพื้นที่ชุมนุมบนถนนราชดำเนินในนะคะขณะเดียวกันเพจ
ครับ
Facebook ของเยาวชนปลดแอกก็มีการโพสต์ภาพตำรวจค่ะขนตู้ไปรษณีย์สีแดงทั้งสี่ตู้นะคะลงจากรถกระบะของสน.ชนะสงครามพร้อมกันนี้ก็ระบุข้อความด้วยว่าตาวิเศษเห็นนะนะคะ
อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ